ตื่นเช้ามาเราอย่าเพิ่งจับโทรศัพท์นะคะ ให้เราขอบคุณบอกรักตัวเองก่อน ขอบคุณสมองนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณผิวนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณดวงตานะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณหูนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณที่เธอจะรับฟังแต่เรื่องราวดีๆ ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่จำแต่เรื่องราวดีๆ ขอบคุณหัวใจของฉันที่กล้าแกร่ง ขอบคุณมือของฉันที่ทำให้ฉันน่ะหยิบจับอะไรก็ได้แต่เงินได้แต่ทองฉันรักเธอนะ ขอบคุณขา ขอบคุณตอนไหนก็ได้แต่แต่พี่สโพฟัสที่ตอนเช้าที่เหลือก็ปล่อยวางแล้วก็ลงมือทำเลยค่ะนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็ใส่เรื่องราวดีๆให้กับตัวเอง ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณที่ทำให้ฉันโชคดีทุกด้านของชีวิต ขอบคุณที่ทำให้เราค้าขายดีเงินทองไหลมาเทมา ขอบคุณที่ทำให้เราคิดดีคิดบวก ขอบคุณที่ทำให้เราเจอแต่กัลยาณมิตรดีๆ ขอบคุณที่ทำให้เรา อะไรก็ได้อะนะคะ ค้าขายดีเงินทองไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางทุกสกุลเงิน ขอบคุณที่สินค้าของฉันที่ทำให้ฉันยอดขายปังๆ ยอดขายถล่มทลาย สั่งมาเท่าไหร่ก็ขายหมดนะ ขายดีมากๆนะคะ อ่านะคะ ให้เรารู้สึกแบบนี้ว่าสินค้าเราเนี่ยขายดีขายหมดแน่นอนนะคะ อ่ะ คือเวลาเราขอบคุณสินค้าหรือขอบคุณอะไรไว้อะนะคะ แล้วเราก็ลงมือทำเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ ตั้งใจอย่างเต็มที่ของที่สั่งมายังไงก็ขายหมด อืมสำหรับใครที่อยากจะมีตัวแทนเยอะๆเนาะ อ่ะ พี่นิดนะคะ ก็คือเจ้าของแบรนด์เราที่จับเงินล้านอ่ะ เขาก็ปั้น ปั้นเน้นหาตัวแทนเนาะ แต่ก่อนเราไม่รู้ นี่แหละเราก็ให้ก่อนค่ะ สมมุติว่าเราอยากจะได้ตัวแทนใช่ไหม เราให้ความรู้เขาก่อน เราช่วยให้เขามีรายได้ดีๆก่อนนะ เรามีความรู้อะไรอ่ะ มีความรู้เกี่ยวกับการขายใช่ไหม ต้องทำแบบไหนล่ะ ต้องทำแบบไหนบ้าง ต้องทำจิตใจแบบไหนบ้าง ถึงจะมาขายของออนไลน์ได้ ถึงจะอยู่ได้นานๆ ถึงจะมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากมีรายได้หลักแสนนะคะ อ่ะ เงินในโลกออนไลน์เนี่ยมันสามารถหาได้จริงๆค่ะทุกคน ถ้าทุกคนสามารถทำนะคะ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าทุกคนลงมือทำยังไงค่ะนะ ลงมือทำแล้วก็ไม่หยุดทำ เงินมันไหล เงินมันลอยอยู่กลางอากาศอ่ะ มันจะวิ่งเข้ามาหาเราเยอะมาก อืม ขอแค่ ขอแค่เราอยู่กับตัวเรานะตอนนี้ค่ะ โฟกัสที่ตัวเราก่อน เรื่องของคนอื่นน่ะนะคะ <laughs> หยุดไว้ก่อน <laughs> โฟกัสที่ชีวิตตัวครอบครัวเราก่อนนะคะ เราอยู่ในบ้านอยู่ในห้องเราแล้วก็มองหาโอกาสมองหาเงินก่อน ตอนนี้นะคะ อ่ะ ทำใจให้สบาย แล้วก็มองหาโอกาส แล้วก็ลงมือทำทุกคน แล้วคุณจะมองเห็นโอกาสแน่นอนค่ะ